ยาโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ <laughs> วันนี้แวะมาเกมนี้นะคะ ตั้งแต่เราไม่ได้เล่นไปแล้วก็ เขาอัปเดตแพทใหม่มาเธอ ดูสิ มีอะไรเปลี่ยนไป หน้าตาเปลี่ยนไปเอง <laughs> เข้าสู่ความมืดมิดมาสั้น มันสวยขึ้นเอาอะ แล้วว่าโทนนี้สวยกว่า เพราะมันแบบมันแลดูแบบขลังๆยังไงไม่รู้ มา มาดูก่อนนะคะว่ามันแบบว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้าง แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้น่าจะ น่าจะ น่าจะกดไม่ได้ อะไรวะ เอ้า อหย่างวะ บั๊กเหรอ อ้าว เกมมาแผ่นใหม่เกิดอาการบั๊ก <laughs> เกิดอาการบั๊กกันเกิดขึ้น บั๊กหรือเปล่า ทำไมกด quest ไม่ได้ น่าจะบั๊กแหละเนาะ ออกยังไงล่ะคราวเนี้ย อ้าว บั๊กว่ะ เพราะเธอเกมบั๊กแหละ อะไรวะ ไม่รู้บั๊กหรือเปล่านะ แต่ว่ารู้สึกว่ากดยากๆนิดนึง มา ก็น่าจะอยากบั๊กอยู่แหละ <laughs> ยังมีความบั๊กอยู่นิดหน่อยนะฮะ นิดหน่อยหรือเปล่าวะ ราศี เฟซครอบครัว นู่นนี่นั่น โอเค อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะ มาดูนี่ดิ Love Pass เป็นยังไง Love Pass อ๋อ รู้สึกว่าวันก่อนมีน้องคนหนึ่งทักมาบอกว่า เออเขาฉลองครบรอบอะไรสักอย่างอะ แล้ว เวลาไปเต้นเราจะได้กล่องมาเปิดใช่ไหม แต่ว่ามันตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่ต้นช่วงต้นต้นเดือนปะ น่าจะช่วงนั้นเลยนะ แต่เราแบบไม่ได้เข้ามาไง ว้าว ล่าสมบัติชิงโชค ไม่ขึ้นมาให้เลย เป็นเพราะเน็ตฉันหรอหรือยังไง อาจจะเป็นเพราะเน็ตเราก็ได้นะคะ ที่กากกองแกงนะมันก็เลยไม่ขึ้นให้นะคะ แล้วก็จะรู้ไหมเนี่ยว่ารูปอะไรเป็นรูปอะไรล่ะเนี่ย อุ้ยตีนกบ ขอพรีวิวทั้งเซ็ตได้ด้วย น่ารัก น่ารักเลยอ่ะ เออ บักเข้าไป เฮ้ย ติดปีกตรงข้อเท้าใช่ไหม สวยอยู่นะ เฮ้ย เธอ อันนี้กลับมา เสียงน่ารักขึ้นหรือเปล่า ฟรุ้งฟริ้ง อันนี้ไม่เกี่ยว รางวัลเวลก็ไม่เกี่ยว พลังกายก็ไม่เกี่ยวนะคะ แลกรางวัลอันนี้ก็ไม่เกี่ยว จำกัดเวลาล่ะ นี่ไง อื เอ่อ สิ้นสุดเมื่อสรุปผลอัปเดตสัปดาห์ ตึ๊ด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  ผู้เล่นตึ๊ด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  นี่น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่ไง ฉลองครบปีล่วงหน้า <laughs> ครบปีล่วงหน้าก็มา ระหว่างวันที่สามหาสามสิบสิงหานะคะ การเต้น ห้าสิบ เกมแรกของเดนฮอลในแต่ละวันจะได้รับหีบสายรุ้ง สุดสวยนี่ไง ซึ่งจะเปิดได้ไอเทมชิ้นส่วนต่างๆ สามารถผสมเป็นปีกที่คุณต้องการได้ในสตูดิโอเมจิกนะคะ แล้วก็สามารถ เอ๊ะ แล้วก็มีโอกาสได้รับปีกพูดโดยตรงอีกด้วย ช่วงเวลาอีเวนต์บิงโกจะเปิดพร้อมกันในช่วง สามถึงสิบหก สิงหา บิงโกเหรอ อยู่นี่หรือเปล่า ล่าสมบัติฮาวายนะคะ อุ้ยเขาอัปเดตมาแล้วเขาเอามาแปะไว้ตรงนี้หมดเลยว่ะ เออเขามาแปะตรงนี้หมดเลย Dance Battle อันนี้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะ ก็ดีนะ มันจะได้แบบว่า เราจะแลกอะไรเราก็แลกไป โดยที่แบบเราสามารถดองได้ เดี๋ยวฉันเพิ่ง เฮ้ย เสียงน่ารักอะ ฟลิง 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 <laughs> จับพูด ใช้ลำโพง ใช้เหรียญเหรอ เอ๊ะ เธอ ฉันมองไม่เห็นว่ามันคืออะไร no อ๋อ ของรางวัลนี่หว่า แลกรางวัล อ้าว แลกรางวัลก็มองไม่เห็นอีกบัดนี้ ตายห่าแล้ว อ้าว เฮ้ย อะไรอะ ทรงผมเหรอ อ่ะ ทรงผม แล้วอันแรกคืออะไร รอยจูบ อ๋อ อันต่อมาก็เป็นชุดนะฮะ ต้องกดเข้ามาดูถึงจะดู อาจจะเป็นเพราะเครื่องเราหรือเป็นเพราะเกมเพิ่งอัพแพทมันก็เลย ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ทูตแสนหวานมา เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วไม่ใช่เหรอ ศาลเจ้าอธิษฐาน อุ้ย นี่ ว้าว เออ ไข่ครับไข่ อุ้ย ทรงผมลูกชาย น่ารัก อู้ ชุดเชลเลอร์มูน ลูกชายฉันใส่ชุดเป็นเชลเลอร์มูนเนี่ยนะ no รองเท้านะคะ อุ้ย น่ารัก มีแล้วหรือเปล่า รองเท้า เอ๊ะ มันเหมือนจะเป็นแบบมีผู้ชายผู้หญิงหรือเปล่า เติมเงินรายวันใช่ไหม หกสิบเพชร อันนี้คือเพชรคืนเหรอ มันบั๊กอะ มันไม่เห็นว่ามันคืออะไร อันนี้คือ น่ารักอยู่ เขากวางไร้ตำหนินะคะ น่าจะเป็นที่สุ่ม ถุงสุดคุ้มนะคะ อ้าว เราเพิ่งดูไปหรือเปล่านะ เพิ่งดูไปแหละ ถุงที่สอง อู้ ผิวทั้งเซต อันนี้อย่างท็อปเลย เทจ้าด อะไรน้ำพุ ไม่มีอะไรสมประกอบสักอย่าง อ้าว มีแต่เอฟเฟกต์ เออ ดี โอ้ ที่ปิดตา เนี่ย รองเท้าเหรอ รองเท้าแตะ อันนี้ล่ะ ทรงผม สวยจัง อุ้ยน้ำพุนี่ว่า เปิดน้ำพุได้ใช่ไหม อันนี้ล่ะ ชุด อือหือ สุ่มกันบานเลยบัดนี้ มันจะเป็นไข่ใช่ไหม ฉายาบัตร อันนี้คือ และอันนี้คือ คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้ อันนี้คือ วิรับรางวัล อย่าบอกว่ามีบ้านเหรอ ช็อป แล้วคือ อ้าว โอ้รางวัลราศีเหรอ ทำไมรางวัลเยอะจัง <laughs> กูไม่รู้แล้วว่ากูรับอะไรไปบ้างกันเหรอ มันมีให้รับเออเลยฮันเหรอ มันคืออะไร ฉันไม่รู้ เขาให้กดรับเราก็กดรับนะ ปิ้ง ปิ้ง อะไรอ่ะ บั๊กบ่นี่ ทำไมมันไม่หมดสักทีอ่ะ เฮ้ย อันนี้เปลี่ยนว่ะ เอาหมดแล้วเหรอ อ้ากำลังรับมัน เช็คอินรายวันนะคะ เช็คอินรับ รับ อ๋อ ไอ้นี่เขาไอ้นั่นมาให้ ให้เตือนเราลืมอะไรงี้ปะ เฮ้ยดีเหมือนกันนะ แต่ทำไมรู้สึกว่าแบบกดไม่ไม่ไปวะ เอากดไม่ไปสามรอบแล้วยังไม่ไปเลย เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนได้เพชรมา หรือมันอยู่อย่างนี้ตั้งนานแล้วนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันแจ้งเตือนอะไรเนี่ย โอ้ยฉันเป็นคนที่แบบว่าถ้าอะไรแจ้งเตือนฉันก็กดเข้ามาดูอย่างนั้นนะ ส่งจดหมายทูตแสนหวาน ตึ๊ดตึ๊ด มีแค่สามอัน ปิ้ง ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าได้อะไรมา รู้สึกคนหวย จี รีบอัพเด้อ มันมองไม่เห็นแล้วเนี่ย เอาเข้ามาดูอีกแล้ว อ่ะ กิจกรรมผ่านไปไม่กดดูแล้วนะ แนะนำ อันนี้เป็นแนะนำใช่ไหม อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ คือ คือ ฮอต ฮอต อ๋อ ข่าว ข่าวสาร อันนี้กล่องสุ่มเซอร์ไพรส์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของการกล่องสุ่มเซอร์ไพรส์ กล่องสุ่มแต่ละแบบล้วนมีรางวัลที่ถูกคัดสรรมาอย่างดี เอ่อ เด็กที่เคยถูกพูดจุมพิตจะสามารถจับไอเทมรับได้ รีบมาเลือกสุ่มเซอร์ไพรส์กันเถอะ มาเชิญ เอ้ย มีคูปองด้วยว่ะ แพงจังเลยอ่ะ ยังไงอ่ะ เรามีแค่ คูปองไม่พอ อ๋อชุดนี่ไง นี่ไง รุ่นที่ชอบอยู่ ลุ้น ลุ้นหรือรุ่นเอาดีๆ เฮ้ยน่ารัก เออคูปองไม่พอ ใครมีคูปองเอามาปล้นล้อเล่น โอ้โหโอ้โห มาบ่ สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นกว่าเธอ แง่ เล่นไม่เป็นครับฮัลโหล วิ เพชรไม่พออีก <laughs> เสื้อผ้ามันมองไม่เห็นนะรอให้มันมองเห็นแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะว่ามันคืออะไรนะคะ สมุดภาพ ก็ยังคงโอ้สวยเกิน ไม่ดู ไม่ดูมันสวยเกิน นี่เป็นคือกระเป๋าเราเหรอเข้ามากระเป๋าหรูๆหรือยังไง หรือเปล่า อ๋อกระเป๋าเราเองแน่ก็ตกใจหมดว่าอะไร อย่าบอกว่าของหายหมดเลยนะร้องไห้เลยนะถึงจะไม่ได้เล่นก็เถอะ แต่ถ้าของหายก็ใจแป้วเหมือนกันเด้อ ก็ไม่หายนะบ้าบาป ก็ยังมีอยู่ยังพอมีใช้อยู่เห็นไหมล่ะเฮ้ยหน้าตาฉัน หน้าตามีแค่เนี้ย เออ มันต้องบันทึกด้วยใช่ไหมลืมวิธีการเล่นไปแล้ว นี่เป็นท่าทาง มีกล่องไหม มีอยู่ กล่องอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยรอให้มัน รอให้มันในนั่นออกมากันแล้วกันนะ รอให้แบบว่ามันมี มันมีอะไรอุ้ย อุ้ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไร สวยจังเลย ย้อมสี เฮ้ยชุดยังจั่วเย้ย ลองพรีวิวทั้งหมดสิ เฮ้ยยังสวยเย้ยอ่ะ ต้องเอายังไงวะ คือต้องหาจากไหนวะ นี่ไง เออฉันก็เป็นงงเด้อ ฉันไปดูไอเทมมอลดีกว่า เฮ้ยอันนี้คืออะไร มีข้อมูลให้ดูบอ มีแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร ซื้อก่อนไหมอย่าหาทำ ไข่ ไข่ ไข่ทั้งนั้นเลยเฮ้ยอย่าบอกว่าพวกเมื่อกี้นี่อยู่ในไข่นะ ใช่แน่เลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอีกแล้ว กล่องเยอะจังเลย เฮ้ยกล่องลดราคาแหละเฮ้ยเฮ้ยเขาลดราคา นี่ไง นี่ไงเธอนี่ไง อ๋อ อุ้ย อันนี้น่ารัก นี่น่ารักเลย อืมน่ารักจังเลย อันเนี้ยโอ้โหเย็นตูด <laughs> น้ำแข็ง อันนี้แหละเออ มันช่างเฟี้ยวฟ้าวเหลือเกินนี่ไงชุด อันนี้ชุดเดิมใช่ไหมโอ้ก็ยังสวยอยู่เด้อ ฉันมาตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอะไรอันนี้ก็สวย อันนี้ก็ยังสวยอยู่ ถ้าซื้ออะเป็นไงปึ้ง ใช้ อะไรถาวรได้อะไรถาวรฮัลโหลได้อะไร ไม่รู้เรื่องมึงไม่เห็น no กูได้อะไรมา อันนี้คือ ไอ้ สวยมาก เธอ เธอจะสวยขนาดนี้ไม่ได้ อะไรไม่พอนะ <laughs> มันบอกไม่พอ เอาอันเดียวก็ได้ปะ จึ๊งได้อะไรมาก็ไม่รู้อ่ะมองไม่เห็นเลย รู้สึกอยากจะร้องไห้ไอ้นี่ก็สวย แล้วเขาลดราคาได้ช่วงนี้โอ๊ยตายแล้ว สักหน่อยไหมสักหน่อย เออเกลือแล้วครับเกลือแล้ว เออเกลือเข้าไปอีก อะไรครับเนี่ย โอ้ น่าจะชุดเดิมแล้วนะน่าจะวนไปชุดเดิมแล้วนะ ชุดเดิมๆแล้วนะ เธอเสียงเสียงเสียงเป็นไร โอ้ยเนาะดู เฮ้ย สักหน่อย เอออะไรก็ไม่รู้รอยจูบอะไรล่ะ อันนี้อ่ะ เฮ้ย อันนี้ ปิ้ง ได้อะไรรอยจูบอีกแยะ จูบอะไรนักหนาล่ะจูบทำไม อุ้ยตะ ช่างแพงเหลือเกิน เอานี่สักอันไหม ปิ้ง ได้อะไรวะ ดูดูนี่ดูออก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  ดูแฟชั่นดีกว่า เฮ้ยเธอเขาลดราคาแต่ฉันไม่ดู เขาลดอุ้ยชุดสวยว่ะ สีแดงแป๊ดเลย เขาลดราคาแต่ฉันไม่รู้ว่าแบบว่าลดลดไม่ใช่ลดสิ คือแบบ แบบ ถ้าสมมติซื้อ ถาวร ร้อยกว่าเองเธอ จะกัดลิ้นตัวเอง แต่มันไม่เห็นเสียแต่ก็มันไม่เห็นว่าชุดไหนเป็นชุดไหนวะเนี่ยฉันได้ no ฉันจะสติแตกแล้ว เห็นของลดราคาไม่ได้เนี่ย เธอมันลดราคา ลดถึงวันไหนเนี่ยสามสิบป่ะ โอ้ยตายแล้ว แต่ฉันไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน คูปอง เออดู ชุดไหนมีแล้วไม่มีไม่รู้ ลดเหลือ <laughs> อะไรครับเนี่ย เครื่องประดับ อุ้ยปีกน่ารักจัง ดูดิ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อหน้าตาเหรอ สุ่ม รับบทเป็นนางสุ่มแล้วตอนนี้ เพราะฉันไม่เห็นว่ามันคืออะไร เฮ้ย ตัวไหนวะ อันนี้ อุ้ย เธอ น้องน่ารัก อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่รู้แค่ว่าฉันมองไม่เห็นแล้ว โอ้ my god ออกออกนี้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  เราจนครับ เราจน เราบทเป็นคนจนอยู่ มาไปต่อ สังคม เพื่อน รับได้ทั้งหมดไหม รึบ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 เปิดคะแนนเต็มแล้ว อ้าว อันนี้คือเกาะฮาวายกับเกาะญี่ปุ่น ก็ยังคงไม่มี ฉันยังไม่ได้กดไปเลย ไปไหนต่อจ้ะ สังคมเข้าไปแล้ว อืม เส้นทางแห่งดาว อุ๊ย อันนี้อะไร อู้ หู เดี๋ยว ฮะ บั๊กใช่ไหม บั๊กแหละเนาะดูออก บั๊กแหละ บั๊กเหรอ หรือยังไง มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เดี๋ยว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  เฮ้ย ทั้งหมดนี่เหรอ หรือยังไง ฉันเป็นงงเด้อ บั๊กแหละ อืม <laughs> ต้องบั๊กแหละ เธอ มันมาได้ไง ชุดนี้ ดูดิ มันตัวอื่นมันก็ปกติป่ะ แต่ทำไมตัวนี้มาโผล่มาตรงนี้วะ ฉันเริ่มงงแล้วนะ อาจจะเป็นของตัวใหม่หรือเปล่า เอออาจจะเป็นของตัวใหม่แต่ว่าแต่ว่าเออนั่นแหละ น่าจะบั๊กแหละ มาตัวนี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะทะเลถลายไปที่อื่นนะฮะ เอาเป็นว่าเรามาดูกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวว่า รอให้เขาแบบว่าให้เกมมันเสถียรกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมาส่องดูอีกทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมองอะไรไม่เห็นเลย รูปมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ อืม โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย อาจจะแวะกลับมาเล่นเกมนี้อีกนะคะ นะคะ